คลิปนี้ครับจะมารีวิวตัวลำโพง แบรนด์ยี่ห้ออ่านว่า Orashare นะครับ เป็นลำโพงจีนนะครับ ราคา ถูกๆนะครับ 200 ถึง 300 บาทบวกลบนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงขนาด 10 วัตต์นะครับ เนี่ยโดยรูปทรงของตัวลำโพงนะครับ ถ้าดูจากในรูปที่เราเห็นนะครับ ในการสั่งซื้อก็จะคล้ายๆเหมือนรูปทรงคล้ายๆ JBL Go 4 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ในสเปคก็เป็นบลูทูธ 5.3 นะครับ เรามาดูของจริงกันดีกว่าครับว่าลำโพงตัวเนี้ย เป็นยังไง ตัวกล่องก็ไม่มีแพ็กเกจไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับอันนี้ระบุไว้นะครับว่าเป็นบลูทูธ 5.0 นะครับ แต่ว่าที่กล่องบอกแล้วว่าเป็นบลูทูธ 5.3 จะเชื่ออะไรดีเนี่ย แล้วก็มีแบตเตอรี่ 1,200 มิลลิแอมป์ เป็นลำโพงขนาด 10 วัตต์ 1 ดอกนะครับ น้ำหนักลำโพงประมาณ 340 กรัม ชาร์จแบต 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ อ้าว ไม่มีโลโก้ ไม่ใช่โลโก้อยู่ด้านนี้นะ มีสายชาร์จนะครับ เป็น USB A USB-C นะครับ อันดับแรกที่เห็นเลยนะครับ ใหญ่มาก รูปทรงนะครับ ต้องเรียกว่าเลียนแบบคล้ายๆตัว JBL Go 4 นะครับ แต่ว่าด้วย body คล้ายๆกับ แบรนด์ตัว L ยี่ห้อหนึ่งนะครับ วัสดุ ก็กองแกงพอๆกันนะครับ แต่ตรงนั้นจะมีด้านหลังในการรัดกับอุปกรณ์ได้นี่ครับ ปุ่มใช้งานก็จะเห็นนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม power สถานะไฟ ลดเสียง แล้วก็เล่นเพลง เพิ่มเสียง body ก็เป็นยางผิวประมาณนี้นะครับ มีปุ่มตรงนี้ 4 จุดนะครับสำหรับวางตั้งได้นะครับ นอนได้ ตรงนี้น่าจะเป็น passive นะครับ ตรงนี้จะเป็นดอกลำโพง full range ดอกเดียวนะครับ วัสดุเป็นผ้า ตัวโครงสร้างหลักก็เป็นพลาสติกนะครับ ผมลองเปิดเครื่องดูดีกว่านะครับ ว้าเปิดเครื่องมาเสียงยังกับ ลำโพง JBL เลยครับ เดี๋ยวปิดอีกทีนะ เสียงคล้ายๆด้วยสิครับ เดี๋ยวผมเอาลำโพง JBL Go 4 มาให้ดูแป๊บหนึ่ง อันนี้ครับลำโพง JBL Go 4 นะครับ ดูขนาดนะครับ ผิดกันเลย นี่ครับ พิกัดไซส์นะครับ แต่ว่า ทำทรงนะครับ คล้ายๆกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองเปิด ลำโพงตรงนี้ให้ดู อันนี้ คือเสียง JBL ของแท้นะครับ เดี๋ยวปิดก่อนนิดนึง เป็นแบรนด์ Orashare นะครับ โอ้โห เดี๋ยวลองเชื่อมต่อดู สถานะไฟบลูทูธตรงนี้กระพริบแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองดูซิว่าเป็นประมาณไหน Orashare ลองดู เสียงเชื่อมต่อเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นในเรื่องของโหมดในการ กดดูนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ ว่าเปลี่ยนโหมดยังไง กด1ครั้ง น่าจะเป็นการเปลี่ยนเลือกซอสนะครับเพราะตอนนี้สัญญาณบลูทูธหลุดไปละ กดอีกทีนึง อันนี้น่าจะเป็นอันนี้เป็นการเชื่อมต่อบลูทูธแสดงว่าการกดหนึ่งครั้งเป็นการเปลี่ยนโหมดซอสในการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวเราลอง ดูที่ว่าเสียงเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับตัว Orashare นะครับมาฟังพร้อมๆกันนะครับว่าเสียงจะดีไม่ดี โอ้โห เมื่อกี้ได้ยินไหม เสียงมันแบบ เปิดมาปุ๊บ เมื่อกี้ระดับเสียงที่ 50% นะครับอันนี้ เป็นการผ่านไมค์พูดนะครับแต่ผมได้ยินนะครับเบสค่อนข้างที่จะบองแบงมากเลย เดี๋ยวผมจะตั้งแล้วเปิดแบบจริงจังให้ดูนะครับว่าเสียงเนี่ย เป็นยังไงนะครับแต่ที่เมื่อกี้ฟังอ่ะชัดเลยครับว่าเสียงมั่วมากแล้วก็ตัวเบสนี้ ทั้งบวมทั้งบ้องทั้งแบงทั้ง โอ้โห200กว่าบาทเอานะถ้าจะซื้อไปขำๆก็ จัดได้ถ้าจะซื้อแบบฟังเพลงเอาเพราะๆไม่แนะนำนะครับ แม้ว่าสเปคมันจะรองรับในเรื่องของการเชื่อมต่อ TWS ก็ตามนะครับ ยังรองรับในเรื่องของการเชื่อมต่อ USB Music ได้นะครับโอ้โหแฟลชไดรฟ์ก็เล่นได้ SD card ก็เล่นได้นะครับในราคา200กว่าบาทแถมชาร์จแบตผ่าน USB-C นะครับก็เป็น รูชาร์จแบบรุ่นใหม่นะครับไม่ใช่ไมโครหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมจะลองเสียบ ตัวแฟลชไดรฟ์เข้าไปเลยนะครับว่ามันจะเปลี่ยนโหมดเลยไหม เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ มันตัดโหมดเลยนะครับ โอ้มันเล่นเพลงเลยนะครับ stop เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะมันสามารถเล่นเพลงได้เลยนะครับ ก็เข้าสู่โหมดอัตโนมัติเป็น USB ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น SD card ก็คงจะเล่นโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือข้อดีนะ200กว่าบาท สามารถที่จะฟัง แฟลชไดรฟ์ได้เปิดเพลงชิลๆแก้เหงาได้ก็โอเค กับคุณภาพเสียงแบบพอฟังได้นะก็ถ้าไม่คิดมาก กับการเล่นได้3อย่าง Bluetooth SD card Flash Drive โอ้ก็คุ้มนะ200กว่าบาทแต่ถ้าเกิดใครสนใจหรืออยากซื้อลำโพงนี้ไปลองฟังไปอะไร เล่นดูนะครับ200กว่าบาท300ก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ตะกร้าไว้ให้ในคลิปเลยนะครับไปกดสั่งซื้อเอานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังแนวเสียงของลำโพงตัวนี้กันไปฟังกันเลย